สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่แอแลจ้า เออ เฮ็ดเวียกตากแดดเนาะ ทั้งบดทั้งแดด ยาย เที่ยงแล้วบ่เมียติคะ ซักถุงมือถุงเท้าก่อนค่ะ อุปกรณ์ในการทำมาหากิน อุปกรณ์ในการลกหญ้าค่ะพ่อพี่น้อง แช่น้ำเย็นๆ มันกลิ่นโคลนจังเลยอะค่ะแต่ไม่มีสาบควายนะเพราะไม่ได้เลี้ยงควายแล้วค่ะ สมัยเลี้ยงควายแล้วค่ะมันภาพมงบรรยากาศท้องทุ่งนาของเธอ ท้องทุ่งนาแสน เขียวขจีสดใสของเธอค่ะ เขาเธองามบา น้องปู่หน้ามากัดเข่าจะตีย่ายคือเป็นมิดเข่า ลอยฟูขึ้นมา น้องปู่หน้าคาเกต ขันน้ำเลือก็ได้แม่นเธอได้ร้อยเหรียญน้ำเนาะสมัยเด็กหน่อยก็ร้อยเหรียญน้ำนะ แต่ว่าอันนี้เถ่าแล้ว ใหญ่ก็ค่อยตูอีกเลยว่าได้ร้อยละจ้า วิวทุ่งนาฮิวใจจังเลยอะค่ะ วิวฮิวใจ มองไปทางไหนก็สวยและสดชื่น พักเบรกแล้วค่ะมันนี้พักเบรกแล้ว มันพักเบรกพักแล้วค่ะ เศร้าเห็ดแล้ววันนี้เมีย ไอ้ หมดผุแล้ว ห้างหมดดำตัวเนี่ย ห้างหมดดำผุแล้วจ้ะค่ะ ทุกมื้อนี้ใช้ชีวิตปานนางมัสสา เพราะว่าแช่แต่น้ำ <laughs> แค่ในตีนก็มีเกล็ดจ้าแช่แต่น้ำ เป็นนางมัจฉาวารี ล่องลอยอยู่ในน้ำ น้องต้นข้าวกลิ่นหอมหอม ถ้าได้สัมผัสใกล้ๆจะได้กลิ่นข้าวหอมมาก กินใบข้าวกินต้นข้าวหอมหอม เป็นกลิ่นที่อยากชวนมาสัมผัสมากเลยค่ะ กลิ่นอะไรซ่า กลิ่นอะไรซ่าค่ะ อะไรซ่าสติว่า ต้นข้าวบำบัด ได้นั่งใกล้น้องต้นข้าวก็มีความสดชื่น ก็ได้กลายเป็นน้องต้นข้าวบำบัด ต้นข้าวสวยมากเลยค่ะน้องต้นข้าว